I don't want you to go to Canada tomorrow.
It's for the podcast. It's what I do.
I travel around and I interview weird or interesting people.
So look out, you crazy Canucks! Wandering Wallace takes a raunchy road trip up to the Great White North.
ถ้าคุณโดนตัดขา เย็บปาก และถูกเปลี่ยนเป็นตัว walrus คุณจะยังเชื่อในความเป็นมนุษย์อยู่ไหม เสียงคำถามนี้อาจฟังดูบ้า ฟังดูเวอร์ หรืออาจฟังดูแค่พล็อตหนังสยองขวัญไร้สาระเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าคุณลองเงียบลงสักนิดแล้วคิดตามจริงๆ คำถามนี้อาจเป็นคำถามที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของคุณ เพราะ Tusk คือหนังที่ไม่ได้แค่หลอกให้กลัว แต่มันเปลี่ยนให้คุณกลัวตัวเอง มันคือเรื่องของมนุษย์ที่ถูกเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ แต่ที่หลอนที่สุดคือเขายังมีหัวใจมนุษย์อยู่ข้างใน สวัสดีครับ นี่คือ Movie with Chris รายการที่เราจะมาชำแหละหนังทุกเรื่องในมุมที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน และวันนี้เราจะพาคุณลึกไปถึงความบ้าคลั่งและบาดแผลของหนังอินดี้สุดหลอนจากค่าย A24 เรื่อง Tusk เมื่อเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณไม่ใช่คน แต่เป็น walrus และเมื่อความเหงาผลักให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์ประหลาด
Enjoyed a long and storied life at sea, and after eons of oceanic adventure, I know I do not wish to spend my remaining years alone when I have such stories to share.
How far is Bifrost from here?
It's about two hours from
Part หนึ่ง แค่เรื่องขำๆในพอดแคสต์ ทำไมถึงกลายเป็นฝันร้าย ถ้าเรื่องล้อเล่นของใครสักคนกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา คุณยังจะกล้าเล่นแบบเดิมอยู่ไหม Tusk เริ่มต้นด้วยเรื่องล้อเล่นครับ เควิน สมิธ เจ้าของพอดแคสต์ Modcast เจอประกาศใน Reddit ว่าจะให้คนพักฟรีถ้ายอมใส่ชุด walrus ฟังดูตลก แต่เขาคิดต่อว่าทำไมไม่เอามาทำหนังเลยล่ะ เรื่องราวจึงเริ่มจาก Wallace พิธีกรพอดแคสต์ที่บินไปสัมภาษณ์คนแปลกๆ เขาเจอชายแก่ชื่อฮอเวิร์ด ฮอลล์และถูกเชิญไปที่บ้าน จากตรงนั้นเขาไม่เคยได้กลับบ้านมาเป็นคนอีกเลย
here.
It's about two hours away.
I hate American guys.
Good evening.
It's nice to meet you.
Could I interest you in some tea?
So what happened after the boat sank?
I was
Part สอง ทำไมคนคนหนึ่งถึงอยากสร้างสัตว์ขึ้นมาจากมนุษย์ คุณเคยรู้สึกเหงาจนอยากย้อนเวลาไหม และถ้าการย้อนเวลาคือการเปลี่ยนใครสักคนให้กลายเป็นสัตว์ล่ะ ฮอเวิร์ดเคยติดเกาะ แล้วเพื่อนที่ช่วยชีวิตของเขาคือ walrus ชื่อมิสเตอร์ทรัคส์ สุดท้ายเขากลับฆ่ามันเพื่อเอาตัวรอด ความรู้สึกผิดนั้นฝังใจ และเขาตัดสินใจสร้างมิสเตอร์ Tusk ขึ้นมาใหม่จากมนุษย์ วอลเลซถูกตัดขาเย็บปาก เย็บผิวเป็นตัว walrus ฮอเวิร์ดพูดกับเขาเหมือนสัตว์เลี้ยงฝึก